เข้าไปยังไม่ทันได้ทุบเสาเลยเอาเข้าไปเอาแล้ว เนี่ยที่เขาบอกว่าครึ่งพระเอก ถ้าพระเอกมันต้องสองเพลา อันนี้ครึ่งพระเอก <laughs> หางช่วยได้ไหมไม่ หางไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะได้ทุบจะทุบจะได้ทุบเสาไปเนี่ย เอาแต่แต่เช้าเลย ถ้าเป็นคนบางคนก็แต่ว่าทำไมไม่เอาหัวออกมาข้างนอกประเด็นอยู่ที่ว่าเสาอ่ะหัวมันอยู่ฝั่งนู้น มันก็เลยต้องเอาหัวเข้า อ่าแต่ว่าเสาอยู่ฝั่งนี้เราก็จะถอยเข้าอย่างน้อยแต่ว่าติดเราก็ออกลากง่าย แต่ว่าแบบนี้นั่นหัวในหัวเสาอยู่ฝั่งนี้แต่ถ้าว่าเราหมุนหรือยางอ่ะเวลาเราหมุนนั้น เราต้องใช้เครนยาวๆ อ่าเครนสั้นๆรอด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  อ่ารอดตอนนี้แต่เดี๋ยวพอทุบเสา ได้สเรื่องราว โอ้พอดีเลย เริ่มใส่เกียร์ถอยหลังใส่เกียร์เดินหน้ากันด้วย <laughs> ในป่ายางเลย เอาวันนี้พามาดู เจ็ดจุดห้า ตันยกขึ้นยูดีหนึ่งร้อยแปดสิบ พี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ สิบต้นนี้ก็ประมาณยี่สิบตัน วันนี้จะยกเสาสิบสองเมตรยี่ประเด็นหัวอยู่ข้างในทำไมเขาบางคนเขาถามว่าทำไมไม่เอาหัวข้างนอก ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ที่ว่าหัวเสามันจะอยู่ฝั่งนู้นเราก็เลยต้องเอาหัวเข้าฝั่งนู้นเพราะว่าถ้าเราหมุนน่ะแล้วก็อีกอย่างบางคนก็ถามว่าทำไมไม่เอาไอ้ เจ็ดจุดห้า เข้าข้าง ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าเข้าข้างนั้น เจ็ดจุดห้า คัน เจ็ดจุดห้า ตันคันนี้อ่ามันจะพลิก มันน้ำหนักมันได้น้อยถ้ายกข้างแต่ถ้าว่าเอาท้ายเข้ามานั้นน้ำหนักมันจะได้เยอะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาอ่าทำมายังไงแบบไหนเท่าที่รู้ที่เคยยกมานั้น ก็เลย เจ็ดจุดห้า ตันต้องเอาท้ายเข้ามา บางบางคันอ่ะคือเอาข้างก็ได้ แต่บางคันนั้นอยู่ท่าไหนก็ได้ อ่าแต่ เจ็ดจุดห้า ตันคันนี้ ต้องเอาท้ายอย่างเดียวถ้าเอาข้างนั้นต้องระยะประชิดจริง แต่ระยะไกลแบบนี้ไม่ได้ต้องเอาท้ายเข้ามาอย่างเดียว แต่ว่าถ้าหมุนหมุนได้ไหมหมุนได้ แต่พอเราไปข้างเมื่อไหร่ปุ๊บ เนี่ยคือประเด็น ข้างหนึ่งมันจะลอยทันทีเลย ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเอาแล้วตั้งแต่เช้าเลยตะกี้ยังไม่ทันได้ทุบเลย ติดแล้ว นี่เลย เอาเทไปหน้านิดนึงเทไปหน้านิดนึงเทไปหน้านิดนึง เอาโอเคได้วางวางเลย มันเป็นเสารุ่นเก่าก็เลยจับยากนิดนึงถ้าเป็นเสาใหม่ๆอ่ะ ก็จะได้รู้ว่ารูช่างมันอยู่ตรงไหน มันจะมีตัวเลขบอกอยู่แต่ว่าเสาเก่าๆอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยต้องกะเอาแต่บางทีก็นับดูไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นเสาเก่าแบบนี้ต้องใช้คนนิดนึง ต่ำๆอ่ะจะต้องสามคน ยิ่งดีคือสี่ บางทีแล้วบางบางเสาอ่ะเราต้องอ่ายกหัวแล้วก็ สอดสลิง รอดเว้ยทองพึ่งสกายเนี่ยอยู่ดี มาสามสามหกศูนย์ อยู่ดีคันนี้เป็นร้อยแปดสิบ ซี พี ร้อยแปดสิบ น้ำหนักอยู่ยี่สิบตันนิดๆ สุดท้ายขึ้นแบบนี้เอง ขอข้อล่างขอข้อล่างได้ได้มาโซฟาวิ่งกินข้าวเลย เลยไง โอ้ โอ้โอ้ นี่ตัวพระเอกของเรา